เอานับสามสี่มาดิ
พี่ลองพูดก่อนขอเช็คไมค์ก่อนครับ
ครับใช้ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคไหมสามสี่นะ
สามสองหนึ่งคิว
สวัสดีครับวันนี้ผม Teanchai naja นะครับก็มีโอกาสได้มาเยือนแพทสเตเดียมเป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้มีความสุขมากนะครับที่ได้มาเห็นกระแสฟุตบอลไทย ที่แบบบูมมากนะครับแฟนท่าเรือเยอะมากจริงๆนะครับแล้วสนามแพทสเตเดียมนั้นสวยมากๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขอชื่นชมของสโมสรการท่าเรือคือบัตรเข้าชมนะครับสวยมากนะครับเห็นไหมเป็นสโมสรแรกเลยที่มีบัตรที่ดูแล้วมีคุณค่ามากๆนะครับวันนี้ผมมาในฐานะของแฟนแบงคอกยูไนเต็ดนะครับมีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยแบงคอกยูไนเต็ดนั้นเจองานหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าท่าเรือนั้นเล่นในบ้านนั้นค่อนข้างที่เก่งมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องดูรูปเกมครับทุกอย่างนั้นอยู่ที่ เก้าสิบ นาทีนะครับวันนี้นะครับกองเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดก็มากันพอสมควรนะครับเราก็จะนั่งกันโซนฝั่ง เอ นะครับฝั่งที่มีอัฒจันทร์ยังไงเราก็จะไม่หยุดเชียร์เราก็จะเชียร์เต็มที่นะครับ วันนี้ สามแต้มเท่านั้นนะครับ กองเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดว่าไง
เออสู้ดิสู้
สู้ไหม
สู้สู้
นะครับวันนี้สู้มากก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับเกมของ แบงค์ท่าเรือพบกับแบงคอกยูไนเต็ดในอีกไม่กี่แจงหน้าและเดี๋ยวเจอกันหลังจบเกมครับขอบคุณครับ